นะครับผมนะก็ใครกดติดตามชแนลนี้ถึง 500 Subscribe ผมจะแจก 100 ทรู กี่ใบดีวะ ยังไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ 100 ทรูแน่นอน แต่ขอ Subscribe สัก 500 แล้วผมจะสุ่มคนที่ติดตามชแนล TNN ทิ้งน้องน้อย Channel มันดูได้ว่าใครติดตามชแนลนี้บ้าง มันต้องดูอะไรวะ ดูในเว็บอันนั้นอะนะว่าใครติดตามนะผม แล้วผมก็จะเอาชแนลของที่ติดตามชแนล TNN เนี่ยนะครับผม มาสุ่มนะครับผม นะฮะ ก็มาสุ่ม โอเค มาสุ่ม มาสุ่มนะ ยังไม่รู้ว่าจะกี่คนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ถ้ามันถึง 500 นะครับผม ถ้ามันถึง 500 ผมแจก 100 ทรู แต่ยังไม่รู้ว่ากี่ใบนะครับผม ถ้ามันถึงแล้วผมจะค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ต้องถึงดิ 500 Subscribe 100 ทรู กี่ใบไม่รู้ Infinity แล้วกัน บายบาย 500 ละ อย่างน้อยก็ 100 ขึ้นละ บาย